ด่วนกรมอุตุนิยมวิทยาประกาศแจ้งเตือนวันสุดท้าย พรุ่งนี้ เก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อิทธิพลของพายุคาวแมกีที่อ่อนกำลังลงและสลายตัวในบริเวณตอนล่างของภาคเหนือ ทำให้ในวันพรุ่งนี้ยังคงมีฝนฟ้าคะนองและฝนตกหนักบางแห่ง ซึ่งจากประกาศแจ้งเตือนของกรมอุตุนิยมวิทยาได้ชี้เป้าพื้นที่สีเหลืองเสี่ยงฝนตกหนักประจำวันที่ เก้า พฤศจิกายน ได้แก่ภาคเหนือที่จังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย ลำพูน ลำปาง พะเยา และตาก นอกจากนี้ยังมีฝนฟ้าคะนองกระจายตัวเล็กน้อยถึงปานกลางบางแห่งบริเวณจังหวัดน่าน แพร่ อุตรดิตถ์ สุโขทัย กำแพงเพชร พิจิตร พิษณุโลก เพชรบูรณ์ เลย ชัยภูมิ หนองบัวลำพู นครราชสีมา นครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท กรุงเทพมหานครและปริมณฑล นครนายก สระแก้ว ปราจีนบุรี ฉะเชิงเทรา ชลบุรี เพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร ภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูล พื้นที่เสี่ยงภัยให้ติดตามรับมือ เฝ้าระวังผลกระทบที่อาจเกิดขึ้นต่อเนื่องอีกหนึ่งวัน